สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ หลังจากที่ลงคลิปช็อตให้ทุกคนได้ดูเนาะ ว่าน้ำมันออโต้ลูปนะครับมัน รั่วทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนนะมันไหลเป็นทางลงมาเลยครับตามท่อ ลงไปอย่างเงี้ย จะมีร่องรอย ให้เราเห็นหรือเปล่านะครับว่ามันรั่วตรงไหนเนาะทุกคนเนาะ ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ ถ่ายไปด้วยถือ ทำไปด้วยนะครับโอ้ ไฟฉายก็เอาไฟฉาย สายนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับไว้คอเนาะ ต้องรื้อนะครับแต่ถังเนี่ย ไม่น่าจะรั่วจะแตกนะครับ แต่สายมันก็เปลี่ยนสายอย่างดีแล้วนะทุกคน ต้องถอดออกมาดูใหม่ครับ <laughs> ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหน ต้องถอดสายออกมาดูก่อนนะครับเนาะ นี่ก็คือ สภาพครับสภาพ เดี๋ยวต้องถอดสายออกมาดูก่อนนะครับ แต่ ผมว่าผมจะถอดทั้งถังเลย ออกมาเพราะจะได้ดูด้วยครับว่ามันมีรอยหรือเปล่าเนาะ ต้องถอดตรงนี้เลยแล้วก็จะเอาสายออกมาดูใหม่ นะครับว่ามันมีรั่วหรือเปล่านะ ตรงนี้จะมี ร่องรอยแต่มันไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าจับดูแล้วไม่มีคราบนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายออกใหม่หมดเลยนะครับไปดู ข้างนอกกันเนาะ ว่าเป็นยังไง เราไม่ถนัดนะครับ <laughs> ทำคนเดียวเนาะ โอ้ โอ้ นี่นะครับหลังจากที่ถอดสายออกเรียบร้อยแล้วผมจะไปถอดฝั่งโน้นออกนะครับถอดถังออกเลยครับเพื่อจะได้ดูเนาะว่า มันมี รอยแตกหรือเปล่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับถอดแล้ว ถอดทั้งหมดครับ ทำมือเดียวนะครับไม่ถนัดครับไม่ถนัด ผมเคยเปลี่ยนสายไปแล้วเนาะ ครั้งหนึ่งครับ ก็ซื้อสายอย่างดีมานะครับทุกคน แต่ตอนนี้ มันรั่วครับยังไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนเนาะตรงสายหรือว่าที่ถังนะครับแต่ที่ถังเนี่ยไม่น่าจะใช่นะ ดูแล้วครับไม่น่าจะใช่นะ ทำลำบากครับทุกคน ไม่ <laughs> มีคนช่วยจับกล้องนะครับ นี่ครับถอดออกมาเรียบร้อยแล้วถัง รถมันอายุเยอะแล้วนะครับทุกคน ใครที่เล่นรถแบบนี้ก็ น่าจะเข้าใจ ถังไม่น่าจะมีปัญหาครับ ข้อต่อ ข้องอตรงนี้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันจะมีคราบน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหเนี่ย เห็นแล้วครับทุกคน มันแตกครับ ทำไมมันแตกไวจังนะครับ มันร้อนหรือเปล่าครับ ท่อก็ซื้อมาอย่างดีนะครับเนี่ย ท่อแตกครับทุกคน แต่ผมมีท่อสำรองอยู่นะครับตอนนั้นซื้อมายาวอยู่ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนท่อกันนะ นี่นะครับทุกคนสายมันแตกตรงนี้ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับขาตั้งกล้อง <laughs> ไม่อยู่ จะคราบน้ำมันเลยครับ พอดีผมมีสายสำรองอยู่นะครับเนี่ย แต่มันแตกเร็วจังเนาะ ทุกคนว่าไหม เปลี่ยนมาไม่นานเลยนะครับ แตกแล้ว นี่ไม่หลุดดันหลุดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ ก็กิฟ กลับคืนมาโอ้โห จะดึงได้ไหมนะครับ พอดีมีสาย เราจะวัดกัน จะเท่าเดิมนะครับ นี่ครับทุกคนที่มันแตกเนาะ น่าจะเห็นอยู่นะครับเนี่ย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะมันอยู่ตรงนี้มัน ก็ไม่น่าจะโดนความร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ทำไมมันแตกได้เนาะ เพื่อนๆว่าไหมครับ ดีนะครับที่สายเป็นสายอย่างเดียวเนาะไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ถังนะครับถ้าถังเนี่ย จะยากหน่อยเพราะว่า มันหาซื้อลำบากครับหาซื้อยากหน่อยนะ ถัง เป็นสายก็ซื้อง่ายหน่อยครับ ที่ร้านขาย อะไรก็น่าหาไม่ยากเนาะ จะดูเหมือน มันจะแข็งๆนะครับสาย ไม่รู้มันจะทนหรือเปล่า ใส่มันจะแตกเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ย ดูเหมือน นี่ครับ มันแตกเร็วจังครับไม่เข้าใจ แล้วก็ซื้อสายหนาแล้วนะครับเนี่ยอย่างดีละ ยัดครับยัด ก็เห็นนะครับ อะไรทำเองได้ก็ทำนะครับทุกคน เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ รั่วที่สายครับน้ำมันกองเต็มเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่คืนนะทุกคน อย่าลืมนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ถึง 1,000 ซับเร็วๆนะครับ น้ำมันเราจะรู้ว่าจะใส่ของเวนลอยนะครับ ที่ร้าน ไม่ค่อยมีขายครับส่วนมากจะมีแต่ออนไลน์นะครับทุกคน ผมน่าจะใส่ของปตท.หรือบางจากก่อนนะครับ ผมลองลงคลิป ถามดูว่าถ้าขายจะมีคนซื้อไหมครับ 30,000 มีคนทักมาอยู่นะฮะแต่ <laughs> ผม อยากใช้อยู่นะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้แบตก็มีนะครับไฟเต็มอยู่ นี่จะขึ้นก็สีแดงๆเนาะ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อออโต้ลูปมานะครับเดี๋ยวต่อสายเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยว จะมาใส่ดู ไม่ได้ขับเลยครับ รอซ่อมอยู่นะเพราะว่า งานก็ต้องทำนะครับ คลิปก็ต้องถ่าย <laughs> ใส่สายให้เรียบร้อยนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าผม หาขาตั้งกล้องไม่เจอ นี่นะครับ จะใส่เสร็จเติมแล้ว เอาไปลองขี่ดูนิดหน่อย ฝากทุกคนนะครับโอ้ไม่ได้ล้างเลยครับโอ้ ฝุ่นเต็มเลย เอามาตรงไหนดีวะตรงนี้ ลอดตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเขาใส่สายก่อนนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวไปซื้อ เอาตัวลมมาใส่ โอ้ชุดสีตรงเนี้ยพังหมดละไม่ได้ดู มีคนบอกว่าผม แปลงหน้ากากยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ว่าผม ดัดแปลงยังไงเนาะใส่แบบไหน แต่คลิปนี้คือมาดูว่าออโต้ลบมันรั่วนะครับมันรั่วตรงไหนเนาะรั่วที่สายนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจ สายก็ดีๆอยู่ สาย เพิ่งจะใส่ได้ไม่นานนะครับแต่ทำไมมันกรอบเร็วจังครับ รถก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะก็ยังสงสัยนะมันแตกเร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวซื้อออโต้ลบมาใส่นะครับ ได้มาแล้วนะครับทุกคน เป็นของปตท.นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยางหน้าอ่อนหรือเปล่า ไม่ได้ล้างเลยรถ เติมก่อนนะครับ ว่าจะไอ้นั่นนะครับใจของเวนลอยมันหายากเนาะ เอาของปตท.ไปก่อนนะครับ ครึ่งลิตรนะครับได้ประมาณนี้ ดูไฟดับไหมครับ ไม่ติดแล้วนะครับตรงนี้ นี่นะครับก็คือ สาเหตุ ที่ทำให้มันรั่วเนาะมันแตกลายงาตรงเนี้ย นี่นะครับ นี่ทุกคนจะเห็นไหม น่าจะเห็นนะครับเนี่ย เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีมีสายสำรองอยู่ อะไรซ่อมได้ก็ซ่อมเองนะครับทุกคน อันไหนที่ ซ่อมยากหน่อยซ่อมเครื่องพวกนี้ก็ ถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อมถ้าไม่ได้ก็จะให้น้องนะครับที่เป็นช่างประจำช่องของผมนี่แหละ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนอีกครั้งหนึ่งฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้กำลังใจเนาะ ทำคลิปต่อไป นี่นะครับเดี๋ยว ถ้าว่างๆก็จะเอาไปขับให้ทุกคนได้ดูนะครับมีคนถามมาว่าทำสีร้านไหนผมทำอยู่ที่แถวรามอินทรานะครับทั้งคันนี่ก็เฉพาะแฟริ่งพวกนี้นะครับประมาณ 5,000 เนาะแฟริ่งถังไม่เกี่ยวกับพวกโครงพวกนี้นะครับ อันนี้คือทำเอง แต่เฉพาะ หน้ากาก แฟริ่งพวกนี้แล้วก็ถังทั้งหมดนี่ก็คือประมาณ 5,000 ครับ แต่ตอนนี้ มันแตกนะครับน้ำมันเบรกมันรั่วแล้วมันไหลลงมาตรง ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะครับ อกด้านล่างนะครับ มันทำให้มันแตกเนาะผมยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนอีกครั้งหนึ่งฝากติดตามกดติดตามผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ